สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ มีหนุ่มปอกพริกให้นะคะ นี่พริกสดที่เราทำการเผานะคะ แล้วก็นี่น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตำ เราบีบมะนาวใส่ แซ่บ เมื่อกี้พี่โอก็ปอกพริกไปก็บ่นบอกว่าเออเนาะมันทำยากอะเนี่ย ที่แม่เราทำให้กินเนี่ยเสียเวลานะเนี่ย นั่นแหละค่ะจะได้รู้ไว้ว่าไม่ต้องกินน้ำพริกเยอะนะคะ
อือหือ
การทำกับข้าวไม่ได้ง่ายนะคะ ถ้าเราใส่รายละเอียดลงไปนะคะ ใส่ใจในการทำนะคะ มันก็จะมี
จะบอกไว้ให้อยู่อย่างว่า
ยุ่งยากนะคะ
เอ๊ะอันน้ำพริกที่มันกินกันน้อยๆเนี่ยมันกินกันยังไงอะ
นี่เชื่อไหมคะตำหมดเนี่ยเนี่ยพี่โอกินคนเดียวหมดเลยนะ คือแบบมาเอาไว้ว่ามาอยู่บ้านชมพู่ใหม่ๆเนาะแบบเวลาเราทำกับข้าวกินกันนะก็จะแบบมีสำรับแบบกับถ้วยน้ำพริกเล็กๆนะคะถ้วยประมาณเนี้ยประมาณเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ก็ใส่น้ำพริกนิดนึงแล้วก็วางกับแกล้มมีปลาทอดหมูทอดนะคะ พี่โอบอกว่าน้ำพริกที่บ้านแบบกินกันนะมันน้อยไปถ้วยนะคะ ต้องตำถ้วยใหญ่ๆ ก็เลยงงแบบเอ้าที่บ้านเรากินน้ำพริกถ้วยเท่านี้เองเล็กๆนะคะแต่พี่โอเนี่ยกินหมดเนี่ยต่อมื้อนะคะตำแบบตักน้ำพริกกินเล่นเลยอะ คือเป็นคนที่กินน้ำพริกเก่งมาก ถ้วยแค่นี้นี่ไม่พอนะคะน้ำพริกอะ เรากี้ก็ปอกไปก็นางก็พูดไปบอกว่าเออแม่กว่าจะตำน้ำพริกให้เรากินได้เนาะมันวุ่นวายเนาะมัน มันเยอะจังเลยกรรมวิธี นั่นแหละจะได้รู้นะคะว่าการเป็นแม่ศรีเรือนไม่ง่ายนะคะ เราต้องใช้ใจลงมาเล่นนะคะ ถ้าทำสะอาดอะใช้ใจลงมาเล่นในครัวนะคะ แต่ถ้าทำแบบสกปรกง่ายๆผ่านไปทีอะ ก็ไม่ได้คุณภาพนะคะแต่นี้ละเอียดมากขั้นตอนแบบทั้งล้างทั้งปลอกแบบว่า ประมาณว่าถ้าผัดถั่วงอกก็นั่งเด็ดรากทีละเส้นทีละเส้นนะคะเพื่อจะทำการผัด พริกก็ปลอกหมดนี่ก็ประมาณโลนึงนะคะ ปอกพริกนะคะ อืม น้ำลายไหลมากเลยอะ มะนาว มะนาว พริก แล้วก็ปอกพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีหอม หอมกับกระเทียมที่เผาแล้วปอกอีกนะคะแล้วก็ตำใส่ไปในครกนะคะ ปอกยากไหมที่รัก
ของยากแล้วแต่ว่า เราเผาไอ้นั่นไงเราต้องคั่ว จริงๆแล้วเรา
ผิดแล้วที่รักคั่วไม่ได้ถ้าคั่วพริกจะไม่สวยแบบนี้
เหรอ
ใช่ต้องเผาค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าเผามันก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ
ที่นี่ปอกง่าย
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าถ้าคั่วมันก็จะแข็งนะคะแข็งมันก็จะปอกยาก นี้จะนิ่มปอกง่ายนะคะแล้วก็ตำ
ตอนแรกนึกว่าใส่ไปเลย
อันดับตำก็คือแบบเดี๋ยวเราจะใส่พริกจินดามณีเผาด้วยนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะถ้าก็อยากให้แซ่บก็ใส่พริกขี้หนูนะคะ เมื่อกี้จังสวิกไฟ ตึ๊ด ก็ เตรียมครกนะคะ ใส่กระเทียมหอมแดงนะคะแล้วก็ พริกลงไปนะถ้าอยากแซ่บก็ใส่พริกขี้หนูสวนนะคะถ้าแบบไม่อยากแซ่บก็จินดามณีพอนะคะ แล้วก็ตำลงไปนะคะไม่ต้องละเอียดมากพอแหลกก็บีบมะนาวนะคะใส่น้ำตาลทรายตัดนิดนึงโนชูรสนะคะ